การเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านละอุ่นใต้ เครือข่ายการจัดการศึกษาที่ สี่ ตอนที่ หนึ่ง ข้อมูลพื้นฐานของสถานศึกษา ข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียน โรงเรียนบ้านละอุ่นใต้ เครือข่ายการจัดการศึกษาที่ สี่ ตำบลละอุ่นใต้ อำเภอละอุ่น จังหวัดระนอง ชื่อผู้อำนวยการโรงเรียน นางปริชาติทองแท่ง เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม หนึ่ง เก้า สาม หนึ่ง สอง สาม ระดับชั้นเรียนที่เปิดสอน ระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ สาม เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา จำนวนบุคลากร ข้อมูลณวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้บริหารสถานศึกษาจำนวน หนึ่ง คน ข้าราชการครูจำนวน เก้า คน ครูอัตราจ้างจำนวน หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ธุรการจำนวน หนึ่ง คน รวมจำนวนบุคลากรทั้งหมด สิบสอง คน จำนวนนักเรียน ข้อมูลณวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง จำนวน สิบหก คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง จำนวน สิบหก คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม จำนวน สิบหก คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ จำนวน ยี่สิบเอ็ด คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า จำนวน ยี่สิบเอ็ด คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวน สิบสี่ คน ระดับชั้นประถมรวมทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่ คน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง จำนวน สิบเก้า คน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง จำนวน สิบแปด คน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวน สิบ คน ระดับชั้นมัธยมรวมทั้งหมด สี่สิบเจ็ด คน รวมนักเรียนทั้งโรงเรียน หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คน ตอนที่ สอง รายงานการนิเทศติดตามการเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่ง ด้านการบริหารงานวิชาการ โรงเรียนนำตัวชี้วัดระหว่างทาง ตัวชี้วัดปลายทาง ไปปรับใช้ให้สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนดำเนินงานธุรการประจำชั้นเรียน ของภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรียบร้อยเป็นปัจจุบัน โรงเรียนจัดทำตารางสอน และตารางการจัดกิจกรรมประจำภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้สอดคล้องกับนโยบายและบุคลากรโรงเรียนเตรียมความพร้อมด้านแผนการสอน ของภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามที่สถานศึกษากำหนด โรงเรียนกำกับติดตามการดำเนินงาน ระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา หลังเสร็จสิ้นภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนวางแผนการยกระดับคุณภาพผู้เรียน การวัดและประเมินผลระดับชาติ อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต สอง ด้านการบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนดำเนินการตามแผนปฏิบัติการประจำปี โรงเรียนเบิกจ่ายงบประมาณตามแผนงาน โครงการตามแผนปฏิบัติการ ประจำปี อย่างถูกต้องตามระเบียบ และเป็นปัจจุบัน โรงเรียนรายงานผลการดำเนินการ โครงการอาหารกลางวัน ของภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามระเบียบ เรียบร้อยและเป็นปัจจุบัน และมีการดำเนินการของภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบหก โรงเรียนดำเนินการอาหารเสริมนมของภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามระเบียบเรียบร้อยและเป็นปัจจุบัน และมีการดำเนินการของภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนดำเนินการเกี่ยวกับอุปกรณ์การเรียนของภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันที่หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาม ด้านการบริหารงานบุคคล โรงเรียนจัดประชุมครู บุคลากรและผู้ปกครองก่อนเปิดภาคเรียน โรงเรียนมีการจัดชั้นเรียน และมอบหมายงานให้ครูรับผิดชอบที่ชัดเจน โรงเรียนวางแผนโครงการ มอบหมายงานให้บุคลากรตามแนวทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โรงเรียนจัดทำแผนผัง โครงสร้างการบริหารสถานศึกษาเป็นปัจจุบัน โรงเรียนจัดทำคำสั่งเวรประจำวัน และเวรยาม สี่ ด้านการบริหารงานทั่วไป โรงเรียนจัดบริเวณ บริบทโรงเรียน อาคารเรียนที่ปลอดภัย โรงเรียนดูแลรักษา และตรวจสภาพระบบไฟฟ้าที่ปลอดภัย โรงเรียนจัดห้องเรียน โต๊ะ เก้าอี้ ให้เพียงพอสำหรับนักเรียน โรงเรียนดูแลรักษาความสะอาดห้องน้ำ ห้องส้วม และระบบน้ำประปาที่เหมาะสม โรงเรียนดูแลรักษาความสะอาด ห้องปฏิบัติการทุกห้องมีความเรียบร้อย สะอาด ปลอดภัย และเอื้อต่อการจัดการเรียนการสอนสอน ห้า ด้านนโยบายการจัดการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระนอง โรงเรียนสรุปผลการดำเนินงาน และจัดทำรายงานผลการจัดการศึกษา ตามพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของรัชกาลที่สิบ โรงเรียนสรุปผลการดำเนินงาน จัดทำรายงานผล การประเมินคุณธรรม และความโปร่งใส ในการดำเนินงานของภาครัฐ ไอ ที เอ ออนไลน์ โรงเรียนสรุปผลการดำเนินงาน และจัดทำรายงานผล การดำเนินการตามเจตนารมณ์ ลูกเมืองนอง น้ำใจสัตย์ซื่อ ลายมืองาม จบป สาม ต้องอ่านออกเขียนได้ จบป หก ต้องอ่านคล่องเขียนคล่อง จบม สาม ต้องอ่านคิดวิเคราะห์ได้ โรงเรียนสรุปผลการดำเนินงาน และจัดทำรายงานผล การดำเนินการตามทิศทาง การพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐาน สาม กลยุทธ์ เก้า จุดเน้น ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก